วันนี้ผมได้กดแรง 5 กับ FC นะครับผมอันนี้ใน stream ไลฟ์สดเลยนะครับที่มันจะตึงกว่าแรงคอนอีกนะที่ผมเล่นกับ FC มานะตึงกว่าแรงคอนอีกมันจะเป็นเกมแบบไหนสนุกแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้เลยเพราะว่าตอน stream เนี่ยผมต้องตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะเพราะผมเปิดพัดลมเล่นมันร้อนนะครับแล้วก็เสียงผมจะอู้อี้อู้อี้หน่อยไม่เหมือนกับตอนทำคลิปนะครับผม
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ID เกม RoV ID skin rare แรงสูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ID เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง TT7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
โอ้ตัวยากอะ เกมนี้ First Pick Panda มานะครับเจอกับโอเมนเป็นเรื่องที่ต้องโดนแก้ทางเป็นเรื่องปกตินะครับ
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
อ้าวสองหมดอย่างนี้สองหมดแบบนี้สองหมดแบบนี้ ส่วนให้ดอกเอาไปก่อนครึ่งหลอด เล่นตอนสองหมดแล้วกันกับโอเมน เก็บ recovery ไปแล้วเมื่อกี้หลังป้อม
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ทำเชิงหลบทำเชิงหลบแล้วโอ้โห flicker ครับ น้องปอใจเย็นเด้อ มันรอได้เลยอะ ไปซิลขึ้นเบอร์ผม
เลยเลย
เห็นหุ่นแบบนี้
ไปละไปละไปละเราต้องไปไฟมังกรทุกวันนี้
ไม่สี่เลยพี่ใจะเย็นดิพี่
นี่สี่กันหมดแล้วนี่4 3ตัวเลย ยำปลาจม ฟิกเกอร์สวดฟิกเกอร์สวดฟิกเกอร์สวด โอ้โหกูโดน skill นาตายา พอแล้วพอแล้วสวยแล้วครับสวยแล้วครับ อันนี้เสียงน้องเขาเบาหน่อยนะครับเป็นการที่ stream เพิ่งได้2วันอันนี้เดี๋ยวผมก็
ดังเหรอโทษที
จะปรับแก้ไขกันไปนะครับอันนี้ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ย่ำสวยนะเอาจริง แบบว่าเข้ากันสวยสัตว์เอ้ยสวยสวยจัดไม่ใช่สวยสัตว์สวยจัด ชิบหายแล้วว่ะตีตอนที่2หมด เฮ้ยอ้าวกูโดน follow เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่อย่าจะเสียอย่าจะเสีย เอ้ยเอาปะซิล
เรายืนในนี้นะ
ตัวแก้ทางเนี่ยเอาตัวแก้ทางมาดิ ส่วนน้องปอไม่ต้องรีบร้อนหูแต่แวนมันซอยแรงว่ะ
ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
ร้านอยู่ สู้
ซิวเคลียร์กลางผมเลย
พลังแพนด้า
ผมทิ้งป้อมไม่ได้แล้วนะโอเมนมันจ้องจะเล่นตอนเลเวล4นาทีแล้วมันเล่นแน่นอน
เฮ้ยสวยสวยพี่
เล่นไกลสวย โอเมนหายนะไม่รู้ไปไหน
แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ผมไปเติมสุด
เราจะลงก่อนคุณ พี่โล
ผมเคลียร์กลาง
เอาเลือดไป
สวยๆแล้วสวยเลย
ไอ้คิวเข้าเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
<laughs> พวกนายน่ะชอบทิ้งป้อมกลางกันใช่ไหมสั่งสอน
ต่างจากการช่วย
สั่งสอน
สิ้น
ใครทิ้งป้อมกลาง
อย่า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 โอ้โห
สั่งสอน ย่ำกระหม่อม
ปล่อยปล่อยจอย
ปล่อยจอยสวนจริงนะ
ปล่อยเถอะเอาล่าง เอากลางเถอะ
สวนจริงนะสวนนะสวนนะน้องชาย
ขนาด
และพี่สวนให้ด้วย บทเลยบทเลยเลยครับบทเลยเลย <laughs> ตามเลยบอก
จะมากวน
ขอรายการมาหรอก
กันเยอะขนาดนี้
เอ้ย ไม่ให้จับ อย่าให้จับนะน้องปอน้องปอลงล่างเลยก็ได้ครับมันไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มก่อน
โอเคแบบ
สบายสบาย
มันเหมือนรู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงอะ
วันที่
ผู้หญิงเนี่ย
วางมาไม่หยุดเลย
คือวันที่สงบ
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วผมเคอะเขิน
ถูกแล้ว
หลอยหลอยป้อมหลอยป้อมไปยาวหลอยป้อมไปยาวหลอยป้อมไปยาว
เข้ามาละ
นะครับ
พูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
สตันยังไม่โดนอีก
ได้คิกซี่เดี๋ยวว่าเรารอใส่เลย วันเหรียญ นั่นแหละ ยับปลาจอมอีกหนึ่งดอก <laughs> ล่างแกล่างแก ผมลงมาช่วยผมลงมาช่วยผมลงมาช่วย
ทำไมโดน นะ
หรือว่าผมเปิดแชทเสียงเบาไปวะ
ล่างล่างหมดเลยพี่ปล่อยเลยก็ได้
เฮ้ยเราดักเราแบบ
ต้องเดินด้วย
คิกซี่ แบบนั้น ปิดหมด ปิดหมดไม่สนลูกใครนั่นแหละ ฝากด้วยผมมาจะเอาตัวหลังต่อ ตัวหลังต่อสวยครับโอ้โหสตันแบบนี้ หมดดง ผมต้องไปเคลียร์ wave หนึ่งอ่ะผมปล่อยโอเมนกับเลนไม่ได้เลยอ่ะ เอา Dark Slayer ได้ผมปล่อยเลนกับโอเมนไม่ได้
ป้าขอแป๊บนึงนะ
ได้จ้า
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
หนูพูดกับพี่มาหลอดพี่
ผมคุยกับคนดูครับคนดู <laughs> ขำแห้งเลย
ล้มลงไปซะ
มาหลอกเหมือนจะหายไปเอ้ยไม่ใช่โอเมนเหมือนจะหายไปนะ
ลอยไปเลย
หายไปไหนไม่รู้อะ โอเคบน
แตกออกเหลือหกเอง
สวยครับผมมาเติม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 
วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
เฮ้ยแวนไปไหนอะ พลาดจังหวะนี้ผมพลาดมาล็อก สวยงาม
ชอบใจ
ผมต้องรีบกลับไปกลางๆว่ะ ไม่อยากปล่อย สวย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 
โอ้
ขอพักมือแป๊บผมขอจีบก่อนครับไม่ได้กาติดิต เรามีแฟนแล้วกาติดิต
พูดมิอาจรักษาความสงบ
มีถามชื่อให้หน่อยครับน้องปอไงชื่อน้องปอใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ใช่
ใช่เขาบอกใช่
หนูเป็นศิษย์พี่เบสเลี้ยวตาพี่
เบสเรียวตะ เหมือนเคยได้ยิน
วันที่ดี
เป็นเมดเก่งๆไง
เหมือนเคยเห็น สวยครับโอ้โหกลางอย่างโลตัวนี้ มาฟาดฟันจังหวัดซิลได้ไปหนึ่งตัวครับ
ยังไม่ต้องมีหนูก็น่าจะชนะ
หนึ่งตัวไอฮัทมาแล้วไอฮัทมาแล้วไอฮัทมาแล้วอย่าใจสั่นอย่าใจสั่นตอนนี้กินเรียบร้อยอย่าใจสั่น
อย่ารบกวนเวลา
ลังยาวๆลังยาวๆครับ
แพนด้า
เอ้ยไม่ได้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 ถอยเลย ตีดาร์กได้ไหม ได้แหละต้องตีแล้ว
เหมือนเขา ไม่เป็นไรพี่
<laughs> ถอยครับถอยครับ
แบกไม่ใช่เราแบก
ถอยครับ
เราแบกไหมอ่ะเออเราจะไปเอาแดงเขาได้ไงอ่ะเออ
อย่างสุดอ่ะโคตรแบก ถามเขาเองเลยอันนี้ผมไม่อยากถาม
ไม่โดนเลย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
6,000เงินนำโอ้เงินนำ4,000มีหรือเปล่าขอเช็คก่อน
ปล่อยเลย พี่เยอะนะพี่
วิ แวนฟิกเกอร์แวนฟิกเกอร์แวนฟิกเกอร์ไฟหน้าโรดได้ไฟหน้าโรดได้แวนฟิกเกอร์ครับ
ไหนอะล่างไหม
ถ้าขึ้นยากอย่างนี้ทำเลนดีกว่า
วันที่ดีคือวัน
เฮ้ยเหมือนมาล็อกจะโดน วิเหมือนผมจะโดน
ช่วยช่วย
ได้หมดได้หมดได้หมดโรยอยากจัด
โอ้โห ยังไม่โดนดิ
แกกดล้างแกกดล้างครับ
ปล่อย ปล่อยเอง
แวนไม่มีฟิกนะถ้าแวนเล่นแวนไม่มีฟิกนะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยงงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ได้เลยซอยครับตัวนี้ น้องปอป๊อปยิงน้องปอ
ต้องตีหนู
โอเคสวยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับแชปเตอร์เกมเมอร์ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหสถานแปะ แต่เราไม่สนใจเราสนใจไหมครับ <laughs> ถอยเลยจ้า สวยมากน้องปอ เขาเรียกเบรกจังหวะแก๊กไม่ให้ support มาอยู่กับ carry ขวาได้เด้อขวาได้เด้อสตัน สวยครับสวยครับ แล้วเข้าสุด นะฮะนาตาย่าผมมีฟิกมีอตินะ ไปแล้วจ้า หมดตี้ตีป้อมเลย
คิว
ชิลได้ดิครับรออะไรไปไป ไปไปสุดไปสุดไปสุดไปให้สุดแล้วอยู่ที่บ่อ
อยู่
เรียบร้อยครับไปถึงเกม
ไม่ทำอะไรเลยอะไรนี่
โอ้น้องปอยิงดีแล้ว โคตรแบกอะน้องปอ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะอันนี้ก็เพิ่งเริ่มไลฟ์สดใหม่ๆนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดในเรื่องของเสียงที่แบบว่าไม่เหมือนกันในทำคลิปเพราะว่ามันมีในเรื่องของการรบกวนเข้าเสียงเสียงลมเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นนะครับเสียงผมก็เลยอู้อี้เดี๋ยวผมจะพยายามปรับเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเล่นกับ member คนแรกในช่องเลยนะครับจริงๆมี member 3-4 คนที่สมัครเข้ามานะครับก็ไลฟ์สดประมาณ3โมง4โมงนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันจะมีเวลาว่างก็จะมานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม